โจทย์ปัญหาการลบ ชาวประมงจับปลากระพงได้56ตัว จับปลาสำลีได้43ตัว ชาวประมงจับปลากระพงได้มากกว่าปลาสำลีกี่ตัว จากโจทย์ปัญหานำมาวิเคราะห์โจทย์ได้ดังนี้ สิ่งที่โจทย์ถามคือชาวประมงจับปลากระพงได้มากกว่าปลาสำลีกี่ตัว สิ่งที่โจทย์กำหนด คือชาวประมงจับปลากระพงได้56ตัว จับปลาสำลีได้43ตัว แสดงวิธีคิดได้ดังนี้ ชาวประมงจับปลากระพงได้56ตัว จับปลาสำลีได้43ตัว จากภาพจะเห็นว่าส่วนที่แรเงาแทนจำนวนปลากระพงกับปลาสำลีที่มีเท่ากันคือ43ตัว และส่วนที่ไม่แรเงาแทนจำนวนปลากระพงส่วนที่มีมากกว่า ดังนั้น จำนวนปลากระพงส่วนที่มีมากกว่าเท่ากับ56ลบด้วย43เท่ากับ13นั่นคือชาวประมงจับปลากระพงได้มากกว่าปลาสำลี13ตัว